ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ปาล์ม Bicycle Channel ครับ วันนี้เราเดินทางมาไกลจากเชียงใหม่สู่กรุงเทพ เพื่อจะมา fitting จักรยานครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ SPORTTECH กับอาจารย์อีทครับ ขอแนะนำอาจารย์อีทครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็วันนี้ขอฝากตัวหน่อยนะครับผม
ยินดีครับเนี่ย
ครับผมมีปัญหากับจักรยานที่ปั่นอยู่ทุกวันเนี่ย มันเป็นรถจักรยานที่ดีนะ ผมชอบมากๆนะครับ ตอนนี้ก็ปั่นไปประมาณ 5,000 กิโลได้สำหรับรถคันนี้ มีอาการค่อนข้างไม่ค่อยอยากจะพกมันไปทุกที่เพราะว่ามันไม่ค่อยสบาย
โอเค
เพราะว่า ด้านหัวไหล่จะปวดหัวไหล่แต่ข้างเดียวข้างขวาข้างเดียว แล้วก็มือชา หลังจากประมาณเกือบ2 ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงครึ่งเป็นต้นไปมันจะเริ่มเจ็บ แล้วก็ด้านขาอะไรต่างๆ มันทรมานอ่ะ มันไม่ค่อยน่าปั่นเท่าไหร่สำหรับรถตัวนี้นะ
ครับ โอเคครับก็
เดี๋ยวขอแนะนำตัวเองก่อนครับก็อยากจะมาปรึกษา
ครับโอเค
อาจารย์อีทร้านชื่อว่าอะไรครับ
ร้าน SPORTTECH ครับเนี่ย SPORTTECH and VelogicFit SPORTTECH เป็นแบรนด์ของผมเอง VelogicFit เนี่ยเป็นแบรนด์จากนิวซีแลนด์นะฮะซึ่งผมเป็นผู้นำเข้ามาในประเทศไทยเป็นคนแรกเนี่ยแล้วก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็น เทรนเนอร์ให้กับ VelogicFit Fitting School นะครับซึ่งผมมีสิทธิ์ที่จะสอนนักเรียนนะครับเพื่อ ในอนาคตใครอยากจะไปเป็นอาชีพ bike fitter ต่อนะครับเราก็จะมีการเรียนการสอนแบบนี้ซึ่ง คนที่จะ เรียนเกี่ยวกับเรื่องวิชา bike fitting เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเรียกว่าอะไรดีอ่ะส่วนใหญ่ก็เป็นนักจักรยานเป็นคนปั่นจักรยานที่มักจะมีประสบการณ์ที่ ไม่ค่อยดีกับตัวเองเช่นทำไมปั่นแล้วบาดเจ็บแล้วทำไมผมถึงหาคำตอบให้ตัวเองไม่เจอเหมือนอย่างที่ปาล์มมาถามผมว่าทำไมผมปั่นแล้วผมเจ็บผมปั่นจักรยานผมก็ยังหาคำตอบตัวเองไม่เจอ
ครับ ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ศาสตร์ของวิชา bike fitting มันคืองานวิชาการมีที่มาที่ไปมันเป็นวิทยาศาสตร์ที่สามารถ พิสูจน์ได้นะแต่การที่จะพิสูจน์ได้ของในแต่ละเคสแต่ละคนเนี่ย หนึ่งก็คือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าการปั่นจักรยานเนี่ยนะครับมันกีฬาจักรยานเขาขี่กันยังไงเล่นกันยังไงก็คือพูดง่ายๆมีพื้นฐานของคนขี่จักรยานมาก่อน
ครับ
เนี่ยถ้าคนที่อยากจะเป็น bike fitter แน่นอนผมซีเรียสว่าคุณต้องมีความเป็นช่าง
อืม
เนี่ยตัวเองไม่งั้นคุณจะรื้อรถของคนอื่นได้ยังไง
ครับ
นะต้องรู้จักว่าอุปกรณ์ในโลกนี้มีอะไรบ้างนะครับทรวดทรงต่างๆมุมองศา geometry ของรถจักรยานเป็นยังไงนะครับทำไมต้องมีขาจานสั้นยาวทำไมต้องมีอานที่หลากหลาย คอแฮนด์ทำไมจะต้องมีหลายเบอร์จังเลยทำไมต้องแฮนด์ทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีที่มาที่ไป หาคำตอบได้จากคำว่าวิทยาศาสตร์ได้ ความยากของมันอยู่ที่ตรงที่ว่าหนึ่งก็คือ วันนี้คุณมาหาผมคุณมาตั้งโจทย์ให้ผมว่าคุณมีปัญหาเรื่องแบบนี้
ครับ
คุณต้องค้นหาให้เจอว่าโจทย์ที่เขาถาม เขาถามอะไรถามยังไงวิเคราะห์ให้ได้เนี่ย
อืม
ที่คุณถามผมเมื่อกี้มันเป็นเพียงแค่อาการแล้วคุณมาบอกเล่าผมเฉยๆแต่โจทย์ที่แท้จริงที่ผมจะต้องหาวันนี้ก็คือ ผมต้องหาว่าปัญหามันอยู่ที่ร่างกายคุณ หรือปัญหามันอยู่ที่ position อยู่บนจักรยาน
อืม
หรือปัญหามันอยู่ที่ฝั่งอุปกรณ์ ต้องหาโจทย์นี้ให้เจอ
ครับ
เมื่อไหร่ที่คุณหาเจอแล้ว คุณจะรู้ว่าเออปัญหามันน่าจะมาจากสิ่งเหล่านี้นะเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นปัญหาที่คน ก็ต้องแก้ที่คน ถ้ามันเป็นปัญหาที่อุปกรณ์ก็แก้ที่อุปกรณ์ แต่ถ้าคนไม่มีปัญหาอุปกรณ์ไม่มีปัญหา อาจจะเป็นเรื่องบาง position ที่มันส่งผลกระทบทำให้เกิดอะไรขึ้น หรือการวางตำแหน่งบางตำแหน่งที่มัน ไม่สมดุลต่อการขับเคลื่อนของร่างกายมนุษย์นะร่างกายมนุษย์เนี่ยจะมีวิธีการขับเคลื่อน หรือเราเรียกว่า function movement เนี่ยที่มีความต่างกัน โดยธรรมชาติของมนุษย์ เนี่ยมนุษย์แต่ละคน ออกมามีขามีแขนเหมือนกัน แต่รายละเอียดของร่างกายล้วนแล้วแต่แตกต่าง เพราะฉะนั้นไอ้ความแตกต่างตรงนี้แหละนะครับ มันจะส่งผลทำให้วิธีการเล่นกีฬาประเภทสมดุล ผมเน้นคำว่าเล่นกีฬาประเภทสมดุล
ครับ
จักรยานเป็นกีฬาประเภทสมดุลที่มีจุด contact point ล็อกเอาไว้ 3 จุดหลักๆ 1. มือต้องอยู่ที่แฮนด์นะฮะสองก้นต้องนั่งอยู่ที่อาน 3 ขายังถูกบันไดล็อกเอาไว้อีก
ครับ
แต่บนอุปกรณ์จักรยาน วิศวกรทีม R&D คิดมาอย่างดี ทุกอย่างบนนี้ล้วนแล้วแต่สมดุลทั้งสิ้น ไม่มีตรงไหนเสียสมดุลเลย ยกเว้นช่างประกอบไม่ดี นะฮะอันนี้ผมพูดเรื่องเพราะผมเจอประจำ
ครับ ครับ
เนี่ยบางครั้งพอประกอบแล้วไม่สมดุลอาจจะทำให้เสียสมดุล หรือถ้าคุณมั่นใจว่าคุณตรวจสอบแล้วบนอุปกรณ์ไม่มีอะไรเสียหาย ไม่มีอะไรเสียสมดุลไอ้สิ่งที่เสียสมดุลได้ก็คือคน เพราะอะไรเพราะคนเป็นร่างกายมนุษย์เป็น biomechanic มีกล้ามเนื้อ มีเอ็น มีพังผืด แล้วก็ห่อหุ้มกระดูกเอาไว้ และทุกอย่างมีเป็น tension หมด ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวา สิ่งแวดล้อมในชีวิตคุณ ผมก็ไม่รู้ว่าวันคุณทำอะไรมาบ้าง
อืม
นะหรือในอดีตคุณทำอะไรมาบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ที่เจอบ่อยๆ นักกีฬาที่เป็นนักกีฬาข้างเดียวมาก่อน
ครับ
ตีกอล์ฟตีแบดตีเทนนิส เขาใช้ พละกำลังของด้านด้านหนึ่งของเขาเป็นชุดส่งกำลัง อีกชุดหนึ่งเป็นชุดสร้างความมั่นคงนะอย่างเช่น คุณตีกอล์ฟข้างหนึ่งชุดหนึ่งส่งกำลัง อีกชุดหนึ่งสร้างความมั่นคง
ครับ
มันจะใช้พละกำลังที่แตกต่างกัน
อืม
อาจจะเป็นไปได้ที่ทำให้เขาเสียสมดุล แต่เขาเสียสมดุลบนกีฬาของเขาแบบนั้นนั่นคือสมดุลของเขา
ครับ
แต่พอหยิบขึ้นมาแล้วมาจับในกีฬาประเภทสมดุลแบบที่พวกเราเล่นกัน
อื
ที่เรียกว่าจักรยาน
ม
มันกลายเป็นเสียสมดุล
ครับ
แล้วเขาจะออกแรงบนจักรยานได้ยังไง ถ้าเขาออกแรงปั่นได้ไหม ผมบอกว่าก็ปั่นได้ไง แต่เขาก็ปั่นได้แบบต้องชดเชย
อ๋อ
สมมุติผมยกตัวอย่างว่า รถยนต์ไม่ตั้งศูนย์ถ่วงล้อคุณขับได้ไหมต้องบอกว่าได้ดิผมก็รู้ว่ามันก็เอียงๆอย่างเงี้ย
ครับ
ทีเนี้ยเนี่ยถ้าคุณลองไม่ซ่อมมันดูเดี๋ยวยางก็สึกเดี๋ยวลูกปืนก็พังเดี๋ยวลูกหมากก็พังก็เสียหายไป
ครับ
ทีนี้พอเป็นคนล่ะเนี่ยคนก็มีโอกาสเสียสมดุลได้อย่างที่ผมบอกแล้วถ้าคุณไม่จัดแจงทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับบนร่างกายคน แล้วคุณไปขี่อยู่บนจักรยาน หลายคนบอกผมก็ไม่เจ็บผมไม่เถียงเพราะคุณไม่สามารถไปให้เกินกว่าเพดานนั้นได้
อืม
เพดานของความไม่สมดุลของในตัวคุณก็จะมีเพดานอยู่ว่าถ้าคุณขี่แค่นี้ผมบอกโอเคนะคุณขี่จาก วันหนึ่งคุณออกกำลังกาย20โลก็อาจจะไม่ส่งผลกระทบอะไรแต่ถ้าคุณจะขี่วันละ50โล80โล
ครับ
แล้วสัปดาห์หนึ่งคุณขี่5วัน เนี่ย เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งร่างกายจะชนเพดาน
นั่นแหละ
ความสามารถคุณก็เพิ่มไปเรื่อยเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยพอร่างกายถูกชดเชยกันเยอะๆเนี่ยสุดท้ายร่างกายก็จะทนไม่ไหวก็จะฟ้องออกมาเป็นอาการบาดเจ็บ
ครับ อืม
หรือถ้าคุณไม่บาดเจ็บเนี่ยก็จะฟ้องคุณทีละเรื่องว่ามันน่ารำคาญจังเลยทำไมผมจะต้องมือชาข้างเดียวทำไมผมจะต้องเจ็บเข่าข้างเดียว อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ผมว่าผมน่าจะมีสาเหตุข้างขวาของผมผ่าตัดเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนเอ็นอุบัติเหตุมอไซค์เอนดูโร
เนี่ย อย่างเงี้ย
แล้วก็ตอนนี้ปัญหาคือข้างขวานะครับน่าจะคือสาเหตุนะครับ
อย่างนี้เนี่ยก็คือ คุณมี issue ที่ติดตัวมานะก็ต้องมาวิเคราะห์ต่อว่าสิ่งที่เขาเคยบาดเจ็บในอดีตมากระดูกหักเคยผ่าตัดเอ็นฉีกอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เขาเสียสมดุลในฟังก์ชัน
ครับ ครับ
movement นั้นจริงไหม ถ้ามันจริงนะเราจะช่วยเขายังไง
อืม ครับ
เราถึงเรียกว่าแบบเสียสมดุลตามธรรมชาติกับเสียสมดุลแบบ ไม่ธรรมชาติ
ครับ
เนี่ยเพราะมันคือการยืดหดของกล้ามเนื้ออันนี้เนี่ยสมมุติว่าผมเคยเจอเคสที่แบบกระดูกหักมา แล้วกลายเป็นขาสั้นยาวไม่เท่ากันอันนี้คือมาจากโครงสร้างจริงๆ
ครับ
เราต่างหากที่จะทำให้เขากลับมามีความสุขได้ยังไง
อื
เนี่ย
ม
แต่บางคนกลับไม่มีอะไรเลยนะทุกอย่างปกติกระดูกก็เท่ากันอะไรก็เท่ากันแต่ปรากฏว่าเขากลายเป็นการเสียสมดุลแบบการยืดหดของกล้ามเนื้อที่แตกต่างกัน
ครับ
ซึ่งในกีฬาแต่ละประเภทมีโอกาสเป็นไปได้หมด จักรยานตรงไหนใช้เยอะที่สุดล่ะก็กลุ่มของสะโพกทั้งหมด
ครับ
ที่จะต้องเคลื่อนที่ถ้ามันเคลื่อนที่ได้ไม่เท่ากันมันก็ทำให้กลายเป็นคุณขาสั้นยาวไม่เท่ากันได้เหมือนกัน
อืม
นะ หลายๆอย่างก็เจอมาเยอะอันนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาวิเคราะห์กันดูว่า ในลักษณะของคุณปาล์มที่มาถามผมแบบนี้เนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะรู้ว่ามันคืออะไร
ครับ
แล้วเราควรจะต้องแก้ทิศทางไหนตกลงคนมีปัญหาหรือรถมีปัญหา ประมาณนี้ครับนะ
ครับแล้วเราจะ fitting อะไรกันบ้างแล้วเรามาต้องทำทั้งหมดกี่ครั้งครับ
อ่ะ
เรามันเริ่มทุกอย่างเกี่ยวกับตัวก่อนเกี่ยวกับจักรยานหรือว่าอะไรครับ
โอเค วิธีการทำ bike fitting นะครับมันก็จะมีหลักการที่เป็นวิธีของมันอยู่หลักๆก่อนเนาะในรายละเอียดมันเยอะมาก
ครับ
อันแรกเลยก็คือ1นะฮะแน่นอนแล้วก็คือคุณเป็นคนที่มาหาผมเป็นไรเดอร์ที่มาหาผมแล้วมีปัญหานะฮะผมต้องสอบถามนะฮะประวัติความเป็นมาของคุณว่าคุณเริ่มเล่นจักรยานมานานหรือยังขี่มานานยังคุณขี่ในสไตล์แบบไหน
ครับ
คุณขี่ออกกำลังกายหรือคุณต้องการไปแข่งขันนะฮะผมต้องการรู้โจทย์ของคุณก่อนว่าคุณจะไปทำอะไร ถ้าคุณบอกว่าผมเอาไว้ขี่แถวๆเนี่ย20 โลเนี่ยผมก็จะรู้โจทย์คุณแบบนี้
ครับ
แต่ถ้าเป็นนักกีฬามาหาเราโจทย์คือผมต้องการผลในระดับชิงแชมป์ประเทศไทย
ครับ
ผมต้องไปแข่งขันโน่นนี่นั่น หรือเขาเป็นคนที่ถูกใช้งานหนักมาก เพราะฉะนั้นความซีเรียสในการทำอุปกรณ์เก็บรายละเอียดจะต่างกัน เช่น ถ้าผมบอกว่า ผมรู้แล้วนะว่าขาจานมันยาวกว่าเล็กน้อย แต่บังเอิญว่าโจทย์คุณคือผมก็แค่อยากออกกำลังกายแถวแถว บ้านคุณสนามกีฬา700 ปีอะไรก็ว่าไปผมบอกว่ามันก็ไม่ได้ใช้พลังงานอะไรที่เยอะมากมาย
ครับ
ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้เปลี่ยนอุปกรณ์ก็ได้ เพราะว่าแค่นี้ไม่ทำให้เขาบาดเจ็บหรอก
ครับ
ยกเว้นเสียแต่ว่าคุณอยู่ในกลุ่มพวกระดับ Serious Recreation ถึงผมไม่แข่งแต่ผมก็เอาจริงนะ
ครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นผมก็บอกถ้าอย่างนั้นก็แล้วแต่มันอยู่ที่budget ของแต่ละคน งั้นผมก็สั่งเปลี่ยน
ครับ
ก็ได้เหมือนกัน แต่ในกรณีที่ ทำให้กับพวกสายที่เป็นแบบนักกีฬาจริงๆเนี่ยเขาใช้พลังงานในร่างกายเขาเยอะเขาออกแรงเยอะเขาไม่ควรผิดไม่ควรพลาด เพราะว่าเรารู้ว่ามันส่งผล อันเนี้ยซีเรียสก็ต้องบอกเขาว่า เราแนะนำว่าควรจะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะ
ครับ
ที่มันดีกว่า และทำยังไงให้เขาลดอาการบาดเจ็บได้
ครับ
นะอันนี้คือส่วนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นอันแรกเลยก็คืออย่างที่พี่บอกว่าหนึ่งพี่ต้องการรู้โปรโตคอลของคนขี่ก่อนว่าเขา ต้องการ ไปออกกำลังกายหรือเขาไปทำอะไรแค่ไหน อันที่สองก็คือต้องรู้ว่าปัญหาของคุณที่ขี่จักรยานมา มันมีปัญหาอะไรบ้าง
ครับ
เหมือนอย่างที่ตอนแรกที่ปาล์มอธิบายให้พี่ฟังว่าผมเจ็บตรงนั้นเจ็บตรงนี้นี่นี่เอาละนี่ก็เป็นข้อมูลที่พี่ต้องเก็บไว้
ครับ
เรื่องต่อมาเป็นเรื่องที่สำคัญก็คือ พี่จะต้องทำเขาเรียกว่า physical assessment ก็คือการค้นหาตรวจร่างกายในสัดส่วนของคุณที่เกี่ยวข้องกับการขี่จักรยาน
ครับ
เช่น ไล่ดูเรื่องของความสมดุล ความแข็งแรงนะ flexibility คือความยืดหยุ่น
ครับ
และรวมถึง วิธีการเคลื่อนไหวของจุดข้อต่อต่างๆนะ
โอ้โหลึกเลย
ว่าคุณเคลื่อนไหวแบบไหนยังไง
ครับ
คุณมีโอกาสเคลื่อนไหวได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่จะต้องเอาเก็บมาเป็นข้อมูล หลังจากนั้นเนี่ยพอผมรู้ข้อมูลในร่างกายคุณแล้วว่า คุณเป็นยังไง
ครับ
ในร่างกายของคุณ เราก็จะมาดูกันซิว่าบนอุปกรณ์บนจักรยานมีอะไรเสียหายไหม เสียสมดุลตรงไหนไหม
ครับ
ทุกอย่าง perfect หมดไม่มีปัญหาอะไรนะดังนั้นเราก็จะมาดูกันต่อแล้วว่า เวลาที่คุณขึ้นไปขี่บนจักรยาน
ครับ
เวลาที่คุณ movement อยู่บนจักรยานเนี่ยหนึ่งนะ คนที่เป็น fitter จะต้องมีประสบการณ์ในการมองด้วยตาตัวเองก่อน เนี่ยต้องเข้าใจต้องเห็นว่าเวลาเขาขึ้นไปขี่จักรยานแล้วเนี่ยเราคิดว่าเขากำลังนั่งอยู่บนจักรยานสูงไปต่ำไป สั้นไปหรือยาวไปก้มมากก้มน้อย
ครับ
มันต้องมี static อยู่ในหัวเต็มไปหมดเลย นะก่อนที่จะผ่านไปใช้เครื่องมือ dynamic ทั้งหลายแหล่
ครับ
เนี่ยทีนี้หลังจากนั้นมาเราเริ่มเห็นปัญหาก็เป็นขบวนการ
ครับ
นะว่าเราจะปรับแต่งแก้ปัญหาให้เขายังไง ผมจะปรับรถสูงต่ำเพิ่ม stem คอสั้นยาวเอา spacer สูงต่ำ
ครับ
มากน้อยแค่ไหนหรือรายละเอียดแม้แต่การตั้ง cleat รวมถึงนะแนะนำวิธีการแก้ปัญหาบนคนด้วย นะ
อ๋อ
ว่าถ้าคุณไม่เอ็กซ์ไซส์แบบนี้นะ
ครับ
ฟังก์ชันนี้เนี่ยในการ movement ของคุณมันก็จะหยุดอยู่แค่ตรงนี้ วิธีแก้บนจักรยานไม่ผิดผิดที่คนงั้นคุณก็ต้องมีการบ้านต่อ
ครับ
กลับไปเอ็กซ์ไซส์ไปทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ตามที่เราเห็น
ครับ
นะสุดท้ายเลยนะครับ ต้องจบด้วยการพิสูจน์ได้เสมอ ว่าสิ่งที่คุณทำไปแล้วมันดีจริงไหม ใช้เวลาในการรอ feedback จาก คนที่มาทำกับเรา
ครับ
นะอย่าบอกว่าทำบนนี้เสร็จแล้วนะมันคือ perfect ในส่วนตัวของผมเองผมรู้ว่าสิ่งที่ผมทำสิ่งที่ผมวิเคราะห์แล้วก็ประเมินแล้วก็แก้ปัญหาที่อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมนี้เนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่า มันสุดกำลัง ในความสามารถของผมที่ผมจะทำให้ดีที่สุด
ครับ
และผมเชื่อในระดับหนึ่งว่ามันเกิน 80-90% มีโอกาสทำให้เขามีความสุขมากขึ้นแต่อย่างไรก็แล้วแต่ผมก็จะเชื่อ dynamic จริงๆในตอนขี่มากกว่าว่าเวลาที่คุณออกไปขี่แล้วมันเป็นยังไงแล้วกลับมาดูกันซิว่าเรา
ครับ
feedback กลับมาว่าเราเจอปัญหาอะไรอีกไหม หลายคนตั้งคำถามว่าทำ fitting เสร็จแล้วจะแรงขึ้นจริงไหมจะ ต้องทำกี่ครั้งทำยังไง
อ่ะต้องทำกี่ครั้งก็คือ
เนี่ย ผมอธิบายแบบนี้ดีกว่าว่ามันขึ้นอยู่กับเนี่ยความสม่ำเสมอของร่างกายคุณ ถ้าวันนี้โจทย์คุณมาแบบนี้เนี่ยนะแล้วมาถามผม
ครับ
ผมรู้วันนี้โจทย์ถามแบบนี้คำตอบจึงเป็นแบบนี้และถ้าคุณรักษาสภาพร่างกายคุณแบบนี้เอาไว้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร อาจจะกลับมาหรือไม่กลับมาก็แล้วแต่ว่าเนี่ยรายละเอียดของแต่ละคนจะเป็นยังไงผมไม่ได้บอกว่าทำ fitting ครั้งเดียวแล้วจบอาจจะ2หรืออาจจะ3ก็ได้
ครับ
เนี่ยแต่ถ้าสมมุติว่า คุณ perfect มากเลยผมทำไปแล้วคุณบอกโอ้ขี่ดีมากเลยไม่มีปัญหา เนี่ยอีก6เดือนผ่านไป คุณบอกผมปล่อยเนื้อปล่อยตัวมาพี่น้ำหนักผมขึ้นมา3โลเนี่ยน้ำหนักขึ้น น้ำหนักขึ้นอ้าวแล้วทำไมอะเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ เขาก็สูงเท่าเดิมขาก็ยาวเท่าเดิมแต่ผมบอกฟังก์ชัน
ครับ
movement ไม่เหมือนเดิม ยกตัวอย่างเช่น คุณน้ำหนักเพิ่มขึ้น3โล5โล ผมยกตัวอย่างที่ผิวหนังที่ก้น
ครับ
มันมี fat มากขึ้น มันหนาขึ้น
อ๋อ
พอก้นคุณหนาพอก้นคุณหนาขึ้นไอ้
เกี่ยวได้เหรอ ครับ
saddle height ที่ผมเคยทำไว้
ครับ
มันกลายเป็นสูงเกินไป
อ๋อ
เห็นไหม
ครับ
ผมอาจจะต้องมาเอาอานลงสักนิดหนึ่ง
ครับ
หรือถ้าคุณเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี วันนี้มาหาผมด้วยน้ำหนักแค่นี้ ผ่านไป 6 เดือน คุณไปทำอะไรมา
ลีนเลย
เนอะเอ้ยคุณฟิตมากเนอะแต่บางคนบอกว่าเช็คที่น้ำหนักอย่างเดียวไม่ได้นะ เพราะบางทีมันกลายไปเป็นไฟเบอร์แทนเนอะแต่ว่าปริมาณไขมันเปอร์เซ็นต์มันหายไปอ่ะ
ครับ อ๋อ
ผมใช้คำว่าก้นคุณบางลง
อืม
เอ้ยไอ้ที่ผมเคยทำไว้อ่ะ มันกลายเป็นสบายเกินไปนะ comfort เกินไป
ครับ
อาจจะต้องยก saddle height ขึ้นอีกก็ได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมาถึงวันนี้เนี่ยไอ้ยุคของการวัด inseam มันหมดไปละ inseam เป็นเพียงแค่พื้นฐาน
ครับ
ในการเริ่มต้น
ครับ
ก็พอใช้ได้ มันก็ไม่ผิดอะไร แต่ปัจจุบันนี้เรารวมถึง function movement ทั้งหมด เนี่ยองศาของการเคลื่อนที่บนจักรยาน แม้แต่แค่คุณเปลี่ยนรองเท้าทุกอย่างยังเปลี่ยน รองเท้ายี่ห้อนี้ stack แบบนี้
ใช่
รองเท้ายี่ห้อหนึ่ง stack อีกแบบหนึ่ง
ครับ
คุณเปลี่ยนบันไดจากวันนี้เป็นยี่ห้อนี้เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งความสูงต่ำของ stack ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นองศาของขาที่เคลื่อนที่ก็อยู่กันคนละที่
ครับ
แม้แต่คุณเปลี่ยนอาน ก็ยืนอยู่คนละที่เลย วันนี้คุณใช้อานยี่ห้อ A
ครับ
แล้วอยู่ๆคุณไปเปลี่ยนเป็นอานยี่ห้อ B วิธีการนั่งก็นั่งกันคนละที่คนละจุด
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นองศาก็เปลี่ยน อะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่งเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนตาม เพราะฉะนั้น dynamic มันเยอะเหลือเกินหลากหลาย มันไม่มีครับว่าทำครั้งเดียวแล้วจบ
ครับ
เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเรามีองค์ประกอบเรามี ตัวแปรอย่างอื่นอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องไหมทั้งด้านคนแล้วก็ด้านอุปกรณ์ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าโจทย์จะถูกเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนด้วย นะประมาณนี้นี่คือหลักการของมันโดยคร่าวๆ
เยอะเลยครับขอบคุณครับ
เนี่ย เนี่ย
ไปงั้นเราเริ่มกันเลยไหม
โอเค
โอเคครับ
ได้ครับ
ก็อย่างแรกนะครับผมต้องมากรอกกันก่อนนะครับผมส่วนมากก็จะเป็น เกี่ยวกับประวัติของตัวเองเนาะว่าปั่นอะไรยังไงนะครับ
ครับ Measure bike คือ 1 ดู center ของรถก่อนนะครับ วัด center ของรถ วัด center ของรถ วัด center ของรถเนี่ยทุกอย่างออกมา แล้วพี่ก็วัด center ของ bottom bracket ซึ่งมันเป็นตัวที่จะทำให้เกิดการที่มีแกน x แกน y เกิดขึ้นนะวัดความสูงเท่าไหร่ วัด setback ก็คือความ ห่างของเบาะถอยหลังไปเท่าไหร่ เมื่อกี้บอกพี่ว่าเคยมีอุบัติเหตุในร่างกายมาก่อนก็คือ
ครับ
ขา
ขาปูดด้วยอะไรไม่รู้
ทุกวันนี้ส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตประจำวันไหม
เดินกรุบกรุบนิดหน่อยครับ
กรุบๆนิดหน่อย
ครับ
โอเคแต่ก็ใช้ชีวิตได้ปกติ
มันบวมขึ้นเรื่อยๆครับ
บวมขึ้นเรื่อยๆด้วย นะตอนนี้เราไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันจะไปต่อถึงขั้นตอนไหนเรื่องอาการบาดเจ็บแล้วก็
ครับ
หมอน่าจะให้คำแนะนำได้ดีกว่าว่าเราจะไปต่อกับการเล่นกีฬาออกกำลังกายณเวลานี้เนี่ย
อืม
พร้อมหรือยัง
ครับ
ไม่แต่ผมมั่นใจว่ามันไม่ถึงขนาดขี่ไม่ได้หรอก
ครับ
แต่แค่เวลาเรามีเรื่องบาดเจ็บปุ๊บก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหมอให้ดูแลก่อน
อื ม ครับ
นะครับประมาณหนึ่งโอเคเมื่อก่อนคุณเล่นกีฬาข้างเดียวอะไรไหม เช่นตีกอล์ฟตีแบดตีเทนนิสเล่นปิงปองไม่มีอะไรเนาะโอเค
ไม่ครับ ขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวครับ
ทุกวันนี้หน้าที่การงานคุณต้องนั่งหน้าคอมเยอะไหม
อืมเดี๋ยวนี้น้อยแล้วครับ
น้อยลงเอาเป็นว่าคุณมีเรื่องออฟฟิศซินโดรมติดตัวไหม
ครับ ไม่มีครับ
ไม่มีปกติดีไม่ปวดไม่เมื่อยไม่อะไรนะโอเคครับผมได้อ่ะยืนตรงมองมาที่ผมแบบปกติสบายๆเลยนะ
ไม่มี
relax สบายๆ เท้าคุณเนี่ยเป็นคนที่เท้ากว้างมากใหญ่มากนะครับ ถ้าผมจะแนะนำ รองเท้าให้คุณเนี่ยคุณควรไปเลือกรองเท้าที่กลุ่มประเภทที่เป็นหน้ากว้าง เช่นรองเท้าเล็กรองเท้าบอลพวกนี้ผมเห็นรองเท้ากับเห็นเท้าคุณผมรู้ว่าคุณซื้อรองเท้าแบบชดเชย
ต้องครับ
ชดเชยความยาวออกไป
ครับ
เพื่อจะให้ได้ความกว้างเท่าที่คุณรู้สึกสบายแต่ทีเนี้ยเวลาขี่จักรยานมันมี
ใช่ครับ
space เหลืออยู่ข้างใน
อืม
มันทำให้เท้าคุณเนี่ยมี dynamic ในการเคลื่อนที่ตลอดเวลา
ครับ
ซึ่งไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ในแบบนี้เพราะฉะนั้นรองเท้าที่เป็นแบบของคุณคือคุณจะเป็นรองเท้าที่เป็นความกว้างที่เป็นแบบ
ครับ
หน้ากว้าง
ครับ
เนี่ยแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยรองเท้าปกติเราจะเลือกกันเนี่ย เราจะให้ข้างหน้ามีพื้นที่เหลือโดยประมาณ 5 มิลนะฮะ
อ๋อก่อนชน
ประมาณ 5 มิลนะครับ
ครับ
แถวๆเนี้ยนี่คือรองเท้าที่พอดี
เขาบอกสาเหตุเขาบอกท่าผม ในการปั่นจักรยานได้ถูกต้องหมดเลยผมจะมีการจิกเท้าแล้วผมก็รู้สึกว่าไม่สบายมากๆเลยแล้วเขาก็พูดมาถูกต้องทั้งหมดนะครับผมก็เป็นสิ่งที่เรามองข้ามกันก็คือด้าน insole ต่างๆของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
แต่ว่าอานตัวนี้เนี่ยถูกออกแบบมาค่อนข้าง aero position
ครับ
ถ้ากระดูกเชิงกรานคุณคว่ำตัวลงได้ ปึ้งเยอะมานั่งอยู่แบบนี้ขาคุณก็อยู่แถวๆตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันกว้างขึ้นนิดหนึ่งเพื่อรองรับกับการก้มตัวของกระดูกเชิงกรานคุณก็จะไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
เนี่ยแต่บังเอิญว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่ก้มได้มากที่สุดขนาดนี้คุณก็เลยนั่งแล้วก็กระดูกเชิงกรานขึ้นมาแบบนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดอาการเสียดสีที่อยู่ตรงเนี้ยตลอดเวลาคุณก็เลยจะหนีหลบมัน
อืม ครับ ใช่ครับ
หนีอาการเสียดสีตรงนี้ขาคุณก็เลยกางออก
อ๋อ
พอขาคุณกางออกเสร็จปุ๊บทุกครั้งที่คุณขี่จักรยานธรรมชาติของคุณอ่ะขาควรจะอยู่อย่างนี้
ครับ
แต่พอคุณเจอไอตัวองค์ประกอบของอานตัวนี้ปุ๊บคุณก็เลยต้องนั่ง เหวี่ยงขามานิดนึง
ครับ
พอเหวี่ยงขามานิดนึงปุ๊บทุกครั้งที่ขี่ปุ๊บแล้วกดลงไป knee tracking ของการใช้กล้ามเนื้อเนี่ยแทนที่มันจะลงกลางหัวเข่าแล้วลงกลางเท้ามันก็ถูกเหวี่ยงออกลงไปทางฝั่งนิ้วก้อย
อื
แทนที่
ม
ชดเชยกันไป
ครับ
แต่ฝั่งขวามีมากกว่าเพราะคุณมีปัญหาเรื่องสะโพก
ครับ
นี่แหละคือคุณซึ่งจริงๆแล้ว
อ่ะ
structure ของคุณไม่ควรจะลงทางด้านนิ้วก้อย
ครับ
คุณควรจะลงทางด้านนิ้วโป้ง
ใช่
แต่คุณต้องเนี่ยพี่ผมบอกพี่เดี๋ยวพี่ต้องหาให้เจอว่าอะไรที่ทำให้ผลกระทบแล้วกลายเป็นแบบนี้
ครับ
แล้วเราจะแก้ยังไง
อันนี้ยังไม่ได้จับรถนะอันนี้ให้ดูกายภาพของคนก่อนไม่เกี่ยวกับรถเลยนะครับเดี๋ยวไปดูเกี่ยวกับรถกันว่า
<laughs>
รถมันจะขนาดไหนเชียว
มีอะไรมันหนุนข้างล่าง
ครับ
รู้สึกได้
ครับ
ถึงขนาดรำคาญไหม
ไม่ครับ
ไม่รำคาญเนาะโอเคนะไปขึ้นเขาเปลี่ยนจานใหญ่
ครับ ครับ
ปึ๊บข้างล่างลงเล็ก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 มา
ครับ
เนี่ยเป็นความรู้สึกโดยรวมเป็นไงมาถึงตรงนี้
สบายมากครับ
สบาย
ครับหัวไหล่หายไปละ
หนึ่ง ทำยังไงให้ comfort ขึ้น
ครับ
สองทำยังไงให้มี performance ที่ดีขึ้น แต่ไม่ได้แปลว่ามาหาพี่แล้วคุณจะแรงขึ้นนะ
ครับ
ถ้าแรงขึ้นคุณมาเขามาจ้างพี่ขันน็อตดีกว่าไม่ต้องซ้อมสุดท้ายคุณก็ต้องกลับไปซ้อมเหมือนเดิม
ครับ
เนี่ย
แต่เขาซ้อมให้มันสบายขึ้น
แค่พาให้คุณไปอยู่ในตำแหน่งที่ มันใช้งานได้จริงนะสบายออกแรงได้แล้วก็ลดอาการบาดเจ็บได้จริง
วันนี้ได้ความรู้มากมายนะครับผมเป็นเปิด map ของผม โลก <laughs> ความรู้ทั้งหมดเลยนะครับผมต้องขอบคุณพี่อีทมากๆนะครับผม
ยินดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับนะฮะ
ก็ สนใจ อยากจะ fitting สามารถติดต่อได้ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม inbox เข้าไปถามกันเองเลยนะครับโอเคครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลืมบอกคิวยาวมาก <laughs> อย่าคิดว่า
<laughs>
จะมาแล้วก็มาทันทีไม่ได้ครับคิวยาวไหม
ไม่รับ walk in ครับ
เวลา walk in
นัดคิวเท่านั้นครับนะฮะ
ยาวนานไหมครับ
ก็พอสมควรนะครับพอสมควรนัดเข้ามา
<laughs> นัดเข้ามาไปคุยกันเลยนะครับผมเข้าไป
นะ
inbox ถามกับอาจารย์ดูโอเคครับแล้วครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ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 